เดี๋ยวฉันไปซื้อของก่อนนะ แล้วก็ฝากดูแลยูโกะด้วยนะ เค ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ คุณลูกค้า แบ็ค
ไว้ค่อยคุยทีหลังนะ มาช่วยเขา
สรุปคือนายก็แพ้ที่ไม่ได้อัญมณีคืนมาสินะ แล้วองโก้คุณเขาเป็นใคร
อังโก้ เขาเป็นอัศวินและเป็นผู้เฝ้าในปราสาทในเมืองแห่งนี้ ซึ่งราชานั้นชอบเขามาก เพราะเขาค่อนข้างเก่งกาจมาก และตราบใดถ้าใครได้ยินเสียงหัวเราะของมัน ทุกคนอาจจะหวาดกลัวเพราะว่าเสียงหัวเราะของมันมันเป็นพลังที่ค่อนข้างน่ากลัวเกินมาก ถ้าหากใครโดนดาบเล่มสีม่วงใหญ่แล้วก็ คนนั้นก็ตายไป โดยไม่กลับมาอีกเลย และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าท้าสู้และเข้าไปในเมืองมัน เพราะพลังของมันร้ายกาจมาก มันร้ายกาจจริงๆนะเนี่ยเกิร์ล
มีอะไรเหรอถึงได้คุยกันนานขนาดนั้นเนี่ยฮะ แบ็กอะโดนศัตรูทำร้ายแบ็กตอนนี้ก็รักษาแผลหายแล้วล่ะ โอเชียน แบล็กนายเองก็อย่าฝืนล่ะให้พักซะก่อนนะ
อืมอืมเข้าใจแล้ว เจอสาวน่ารักแล้ว แบบนี้หัวหน้าต้องประทับใจฉันแน่ๆเลย สรุปได้ผู้หญิงที่แสนสวยไหมฮะ ครับ ผมได้เจอสาวแต่ไม่ได้สวยแต่น่ารักน่ารักมากๆเลยนะครับท่าน ทั้งขาวตาโตและเสียงหวานด้วยครับท่าน ดีดีดีถ้าได้สาวแล้วก็ฉันจะสะกดจิตให้เธอ คิดว่าฉันคือแฟน เอาล่ะไปได้
No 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 童貞です。絶対命中前立腺。
นี่เกิลเราอยากเห็นเธอร้องจัง ใช่ใช่เราอยากเห็นเหมือนกันเกิล งั้นก็ได้ แต่เราจะร้องแบบอ่านั่นนะ เอ้ย เจ็บคอ ขอบใจนะ
เสียงเพราะจังมันทำให้ฉันนึกถึงแม่เลย หัวหน้า มีอะไรครับ หัวหน้า ที่เองเจอ เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่อเกิร์ลครับ เกิร์ลมิโกะจังครับ หืม ชื่อก็ดีนะ เอาล่ะ จับเลยแล้วกันนะ รับทราบครับ
ถ้าเกิดฉันบอกแบล็คว่ามีคนจับไป แบล็คน่าจะนึกถึงคนนึงแน่เลยล่ะ
โอเชียน เธอเห็นแฟนฉันไหมอะ
เกิร์ลถูกจับตัวไปน่ะ น่าจะเป็นลูกน้องนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เดี๋ยวพวกเราช่วยกันหานะแบล็ค
นายก็ช่วยหานะ แบล็ค
ขอบใจนะ พวก
นี่เราโดนลักพาตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
ตื่นแล้วเหรอ แม่สาวน้อย แหมไม่คิดเลยว่าเพื่อนฉันจะได้สาวน่ารักน่ารักแบบเธอนะ เกิล
นายหมายถึงแบล็คสินะ ทำไมถึงได้เกลียดแบล็คขนาดนั้นล่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่า มันได้แย่งความสนใจจากฉันและเพื่อน แล้วก็ มันทำเป็นปลอบใจฉัน เพราะเนี่ยแหละ ฉันถึงได้เกลียดมัน
ตอนเด็กๆนายเป็นเด็กดี แต่ช่วงวัยรุ่นแกกลับร้าย คอยกลั่นแกล้งตลอดเวลากับคนอื่นสินะ
ถูกอยู่แล้ว ปิดประตู แหมเธอเนี่ยดื้อจังเลยนะเกิล
ก่อนจะลักพาตัวดูด้วยนะว่าผู้หญิงเนี่ยมีอะไรที่สามารถมองเห็นล่องหนได้
แต่ว่าเตงก็ต้องเป็นเมียอยู่ดีนะ
ฉันแต่งงานแล้วย่ะ
<laughs> โธ่ ถึงแต่งงานแล้วแต่ก็จะทำเมียอยู่ดีนะ ไบร์ทจับเธอไว้ขังในห้องแกหรือฉันก็ได้นะ
เดี๋ยว
เธอนั่งรอเดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนนะ
ไม่เปิดไฟให้ด้วยเนาะ ความจริงแล้วนายเป็นคนดีนี่ ทำไมต้องเป็นพวกกับไอ้นั่นล่ะฮะ
ใช่ ก็แค่อยากเป็นอะ
ที่อยากเป็นเพราะอยากรู้ว่าใครฆ่าแม่เธอใช่ไหมล่ะ
ใช่ อยากรู้ว่าใครฆ่าแม่ฉันน่ะ
อืม พ่ออังโก้อะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่นายนะ
ฉันเชื่อเพราะราชาชอบมายุ่งกับแม่ตลอด
อืม แต่นายต้องพาเราออกไปนะ
ได้ แต่ออกพรุ่งนี้ได้ไหม เพราะวันนี้ฉันต้องไปล่าสัตว์ให้อาหารกับหัวหน้า เค งั้นไปละ
ฉันเข้าใจนะว่าเธอคิดถึงเกิร์ลมากอะ แบล็ค
ฉันกลับมาแล้ว เธอไปไหนนะ ผมเธอยาวถึงพื้นเกิน เราเพิ่งเห็นนะ แล้วเองมัดยังไงอะฮะ
นี่ไง มัดได้แล้ว
ยังไม่ได้กินโกโก้ร้อนหรอ มันเย็นแล้วมั้งป่านเนี้ย
แรกแรกจะกินแต่อาบอยู่อะไบร์ท คิดถึงแบล็คและเพื่อนจัง หวังว่าจะออกจากพรุ่งนี้ได้นะ อ้าว อยู่ข้างหลังเราตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไบร์ทเราไม่รู้ตัวเลย
เธอคิดถึงพวกนั้นเหรอ เกิร์ล ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเธอออกไปจากที่นี่เองนะ
ขอบคุณนะไบร์ท <laughs> แม่นายต้องภูมิใจและให้อภัยนายแน่นอนเลย ฮะ
อืม ลืมเช็ดผมแฮะ
เอาล่ะทุกคนพร้อมนะ เดี๋ยวรอแบ็กก่อน แบ็กยังไม่มาเลยนะ โอเชียน
ฉันมาแล้วพวกขอโทษที่ช้านะ เสร็จแล้วไปได้หรือยังฮะ น่าจะไปเลยแหละแบล็คเอาล่ะทุกคนไปช่วยเกิร์ลกันเถอะ
แบ็คพยายามควบคุมตัวเองให้ได้นะ เค ไปกันเถอะ
เฮ้ย ไอ้ไบร์ทแกหักหลังฉัน แกต้องทำโทษ แกจะไปกับพวกนั้นไม่ได้นะเว้ย น้อย เฮ้ย ทหารสองคนไปจับมันซะ ที่ฉันไม่เอาลูกน้องธรรมดาไป เพราะลูกน้องคนอื่นจะไม่เอาชนะพวกนั้นได้ แต่ตอนนี้คิดว่าได้นะ
ฉันว่าหาที่ซ่อนดีกว่านะ เพราะรู้สึกเหมือนมีคนตามหาพวกเราอะ
เค งั้นพวกเราไปซ่อนในพุ่มไม้เหอะ เกิร์ล